สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซี วันนี้เป็นการดูของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนาถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เป็นการดูดวงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน เริ่มกันเลยนะคะ มาดูไพ่ตัวตนกันค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุน บอกว่าตอนนี้ค่อนข้างจะมี เรื่องราวที่ต้องแก้ไขมากมาย ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ากดดัน และมีความรู้สึก ในความรับผิดชอบหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วมันหาทาง หาทางออกยังไม่เจอ เพราะว่าเราครุ่นคิดหรือกำลังทำให้รู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันสุมเข้ามาในตัวเราจนเราแทบจะแก้ไม่ทัน ปัญหาใหญ่หลายๆอย่างที่เข้ามารุมพร้อมๆกันในตอนนี้ทำให้รู้สึกอุปสรรคในชีวิตของคนชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะเยอะ และทำให้รู้สึกกังวลใจมากพอสมควร เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะรับมือกับปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างไม่ค่อยได้ ตอนนี้ชาวราศีเมถุนรู้สึกตัวเองกังวลใจ และค่อนข้างจะ ขัดแย้งกับความรู้สึก หลายๆอย่างกับตัวเองที่อยากจะออกไป ให้พ้นจากปัญหา หรืออยากจะทำอะไรให้มันเสร็จสิ้นไป แต่ปัญหาหลายอย่างก็สะสางไม่เสร็จไม่สิ้นสักที แต่ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆตั้งสติรอบคอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้มันเป็นเพียงความรู้สึกเป็นไพ่ตัวตนที่ทำให้เรารู้สึกสับสนณตอนนี้ มาดูกันค่ะว่าหน้าที่การงานของเราจะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนนี้ หน้าที่การงานของชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างจะ ต้องตั้งสติให้ดีเลยนะคะ เพราะอุปสรรคมาเต็มเลยค่ะ อุปสรรคค่อนข้างเยอะ อย่าเพิกเฉย อย่าเมินเฉยกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตั้งสติคิดก่อนทำนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรโดยการแบบผีผาม หรือทำอะไรโดยที่ไม่ยั้งคิด ปัญหาที่คุณจะพุ่งเข้าชน จะทำให้ปัญหาเกิดกระทบกับคนอื่นด้วย ปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะเหมือนกัน งานของคุณค่อนข้างจะมีอุปสรรคขวางเยอะเลยค่ะ ตัวคุณเองก็กังวลใจอยู่แล้ว รู้ว่าตัวเองเจอปัญหาอะไรหนักๆอยู่แล้ว จิตใจก็สับสน รู้สึกสับสนด้วยปัญหาอุปสรรคที่มีมากมายอยู่แล้ว แล้วการงานก็มีอุปสรรคอีก มันไม่คล่องตัวเลยค่ะ จะทำอะไรมันก็ต้องรู้สึกว่าถูกจำกัดอยู่ในวงแคบๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตทั้งตัวคุณเองที่กำลังวุ่นวายอยู่ในชีวิตที่มีอะไรมากมาย เป็นปัญหาอุปสรรคมากมายเยอะอยู่แล้ว มาเจองานที่ไม่คล่องตัวอีก และค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ถ้าคุณ ไม่ตั้งสติให้ดีงานของคุณเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยผลผลเสียจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนนะคะไม่ใช่ผลเสียแค่ตัวคุณเองมันผลเสียกับคนรอบข้างคุณด้วยตั้งสติอย่าเพิกเฉยอย่านิ่งเฉยกับปัญหานะคะดูก่อนค่ะว่าควรจะแก้สิ่งไหนก่อนสิ่งไหนหลังวันนี้มีแสงสว่างทำให้คุณสามารถมีทางออกได้ค่ะแต่คุณต้องใช้สติให้มากและรอบคอบให้มากและอย่าเพิกเฉยเด็ดขาดค่ะอย่าทิ้งปัญหาให้เป็นเล็กๆแล้วกลายเป็นปัญหาใหญ่เด็ดขาดเรื่องงานเนี่ยค่อยๆแก้ทีละจุดคุยก่อนค่ะว่าควรจะเริ่มตรงไหนก่อนแล้วคุณจะหาทางออกได้ว่างานของคุณจะไปทิศทางไหนจะดีกว่าคุณตั้งสติให้ดีนะคะแล้วจะพบทางออกนะคะมาดูกันค่ะว่าการเงินจะเป็นยังไงกันบ้าง การเงินก็ค่อนข้างที่จะ หนักเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนเป็นคนที่มีภาระชักหน้าไม่ถึงหลังเลยค่ะ กลายเป็นคนวิตกกังวลทั้งเรื่องการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังมีหนี้สินพะรุงพะรังพอสมควรนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อ แล้วก็จะเกิดโรคเครียด ระวังป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะคะ เพราะว่าเครียดมากๆ ปัญหาหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้การเงินติดขัด การงานมีปัญหาอยู่แล้ว การเงินก็ยังติดขัดอีก ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองท้อ ตัวเองทุกข์กับหลายๆอย่างที่ยังแก้ไม่ได้ ความสับสนวุ่นวายยังไม่ทันจะจบสิ้น มาเจอเรื่องเงินที่ทำให้มันเกิดผลกระทบกับชีวิตของคุณอีก คุณจะเกิดสภาวะเงินไม่คล่องตัวหน่อยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม ค่อยๆตั้งสตินะคะ ว่าจะดูว่ามีทิศทางไหน หาทางออกได้บ้าง มีอะไรหยิบจับเป็นเงินเป็นทองได้บ้าง ก็ค่อยๆดูนะคะ ขายอะไรได้ขาย อย่าเก็บสะสมไว้ให้มันเป็นอะไรที่ทำให้เราพอกพูน มีทางออกไหนทำไปก่อนค่ะ อะไรที่เรามีอยู่เป็นสมบัติบางส่วนที่จำเป็นต้องปลีกขายไป ตัดสินใจขายค่ะ เพื่อให้ได้เงินมา ปัญหาทุกอย่างจะได้แก้คลี่คลายได้บ้าง อย่าจะ อย่าเป็นนักสะสมจนเกินไปค่ะ เพราะยิ่งสะสมมากคุณจะยิ่งมีปัญหามาก ภาระหนี้จะเยอะ เหมือนปัญหาเรื่องเงินของคุณจะทำให้คุณเป็นโรคเครียดนะคะ ค่อยๆตั้งสติค่ะ มีอะไรที่สามารถทำได้ ขายได้แล้วได้เงินมา ควรหาทางออก ดีกว่าที่จะเก็บสะสมไว้แล้วเป็นขยะในภายหลัง แล้วจะมานั่งเสียใจแล้วกลายเป็นดินพอกหางหมู ค่อยๆตั้งสตินะคะ การเงินก็จะค่อยๆมีทางออกนะคะ มาดูกันค่ะว่าครอบครัวความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวความรักก็เหมือนจะต้องมาถึง ถึงทางที่คุณจะต้องเลือกอะค่ะว่าคุณจะ เลือกทางไหน เพราะเหมือนคุณมีอะไรที่มันกดดันในตัวคุณอยู่แล้วอะ มันเกิดสภาวะที่มัน มันทำให้ครอบครัวมันไม่มีความสุขอะ ด้วยปัญหาของตัวคุณเองก็เยอะ ปัญหาในครอบครัวก็ หาทางออกไม่ได้ มันเหมือนกลายเป็นครอบครัวตอนนี้อาจจะมีการไม่เข้าใจกันนะคะ ค่อยๆคุยกันนะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ย ดูอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในครอบครัวแก้ก่อน อะไรที่ ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองหลุดออกจากอุปสรรคได้เนี่ย คุณนิ่งตั้งสติก่อน อย่าใช้อารมณ์ แล้วก็มี มีโอกาสพูดคุยกัน โอกาสที่คุณจะพูดคุยกันมันมีเยอะนะคะ แต่คุณเป็นคนที่จะไม่ค่อยพูด ทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกัน ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ท้อ ทำไมคุณไม่คิดจะแก้ไขปัญหาอะไรเลย เขาก็ทุกข์ ตัวคุณเองก็พูดไปก็เหมือนสองไพเบี้ย มีปัญหาเต็มสมองอยู่แล้ว พูดไปก็กลัวจะเป็นปัญหาหนัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งสติได้ ค่อยๆคุย ค่อยเจรจากันค่ะ มันยังมีทางออกค่ะ แต่ว่าเพียงแต่คุณน่ะครุ่นคิดและไม่ ไม่พูดออกมาทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะต้องตั้งสติและค่อยๆดูว่าอันไหนควรจะเริ่มที่แก้ตรงจุดไหนก่อน แล้วชีวิตครอบครัวจะกลับมาดีขึ้นค่ะ ต้องมีทางออกเสมอค่ะ ค่อยๆแก้ไขนะคะ และทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ มาดูค่ะ ต้องระมัดระวังอะไรกันอีก อ๋อ ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เรื่องปัญหาทุกอย่างที่มันหนัก หนัก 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 ให้คุณอดทนค่ะ แล้วสุดท้ายปัญหามันจะจบ และจะมีทางแก้ได้ คุณต้องตั้งหลักให้ได้ว่าคุณเลือกที่จะทำอะไร คุณต้องเห็นความสำคัญก่อนว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อย เพราะฉะนั้นอันไหนที่เป็นสิ่งที่มันไม่จำเป็น คุณตัดได้ตัดออกค่ะ แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้จบลงด้วยดี ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่มันหนักถาโถมเข้ามา มันจะจบลงในเดือนกรกฎานี้ค่ะ มันจะจบลงแล้วคุณจะมีโอกาสที่ได้รับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองได้ทุ่มเทไปแล้ว คุณควรได้รับสิ่งตอบแทน ทำให้คุณชีวิตคุณสบายขึ้น เหมือนคุณนับ หนึ่งถึงสิบ อะ พอถึง สิบ แล้ว คุณถึงที่เป้าหมายของคุณแล้ว คุณก็จะได้รู้ว่ามองมาข้างล่างคุณจะเห็นว่า อ๋อ กว่าคุณจะก้าวขึ้นไปนั้น ปัญหาที่คุณเจอคืออะไรบ้าง เมื่อคุณไปถึงอะ สิบ ปุ๊บ คุณก็จะรู้ว่า หนึ่ง ต้องแก้ไง สอง แก้ไง สาม แก้ไง ทีนี้ทุกอย่างที่เป็นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณจะรู้ถึงทางออกที่ดี แล้วคุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่กลับมาวนซ้ำทำแบบเดิม คุณจะรู้ทางออกและแก้ไขได้ ปัญหาทุกอย่างจะจบลงไปด้วยดี ตั้งสติก่อนนะคะ แล้วคุณจะผ่านอุปสรรคและจบ จบปัญหานั้นได้ด้วยดี มาดูค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นและมีอะไรช่วยคุณได้บ้าง ตอนไปต่อไปนี้คุณก็หลังจากที่คุณจัดการปัญหาอุปสรรคได้ คนเรามันจะมีความโชคดีอยู่ในความโชคร้ายเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเนี้ยหลังจากที่คุณได้ทุกข์หนักจากเรื่องปัญหาเรื่องความคิดของคุณที่มันสับสนวุ่นวายในอุปสรรคชีวิตที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกวุ่นวาย คุณก็จะสบายใจขึ้น ตัวคุณเหมือนได้รับโอกาสได้พักเต็มที่อะ พอ พออะไรต่างๆที่มันคลี่คลายลงอะ ตัวคุณจะได้พักเต็มที่แล้ว คุณจะรู้สึกใจมันโล่งขึ้น ถึงแม้ว่าปัญหาที่มันยังมีอยู่เนี่ย มันก็ยังมีนะคะ แต่ว่าเพียงแต่คุณรู้แล้วไงว่าจะแก้ยังไง เพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมากับคุณเนี่ย เครียดจนหัวแทบระเบิดเนี่ย คุณก็สามารถที่จะแก้มันได้ไง เพราะด้วยความที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องลุกขึ้น เพื่อที่จะแก้ไข คุณต้องคิดเพื่อที่จะแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยทิ้ง ไม่ใช่ปล่อยทิ้งให้ทุกอย่างมันสะสม นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณลุกขึ้นมาแก้ไขได้ ตัด ตัดปัญหาอุปสรรคได้ คุณรู้ทางออก ชีวิตคุณเริ่มรู้แล้วว่า ตัวคุณควรจะเดินไปทางทิศทางใด คุณแก้ปัญหาอุปสรรคทั้งหมดที่มันทิ่มแทงคุณ ที่มันเป็นปัญหาทุกๆด้านมา คุณเห็นทางออกแล้วว่าคุณจะแก้อะไรก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้ทางออกแล้วคุณแก้ได้ คุณจะสบายใจขึ้นในตอน ในตอนในที่สุดในตอนที่คุณสำเร็จแล้วอะ คุณจะรู้เลยว่าตัวคุณเองก็สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ และคุณจะสบายใจ คุณต้องแก้ค่ะ คุณจะปล่อยเฉยไม่ได้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ มันมีสิ่งเดียวค่ะที่จะทำได้คือตั้งสติและเริ่มต้นหาทางออกว่าจะ เริ่มแก้จากจุดไหนก่อนที่มันมีพลุงพลังปัญหาอุปสรรคงานการมันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวคุณเองหรือเกิดจากคนรอบข้างหรือเกิดจากเพื่อนร่วมงานหรือเกิดจากอะไรก็แล้วแต่คุณดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วคุณแก้แล้วคุณจะหาทางออกได้ค่อยๆดึงปัญหานั้นออกมาดูว่ามันเริ่มจากอะไรแล้วคุณจะแก้มันได้แล้วคุณจะได้ไม่ต้องมานอนเครียดอะไรที่มีอยู่บางสิ่งบางอย่างที่คุณเสียดายที่มันเป็นเงินเป็นทองได้เอาออกมาขายได้ขายค่ะช่วงนี้ไม่ต้องไปคิดสะสมอะไรมากค่ะตอนนี้ขายออกเร็วค่ะเพื่อเอาตัวรอดคนเราอะไรที่มัน สามารถทำให้เราอยู่รอดได้แก้ไขไปก่อนค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสตินะคะคุณจะต้องเลือกให้ดีต้องตั้งสติให้ดียึดมั่นอยู่ในความดีถ้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ยึดมั่นอยู่ในความดีคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีคดีความหรือมีปัญหาเรื่องอะไรที่ทำให้คุณเกิดเรื่องใหญ่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณตั้งสตินะไม่งั้นคุณจะมีปัญหาอุปสรรคที่ที่เรื้อรังทำให้คุณเครียดทำให้คุณทุกข์เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างตั้งสตินับ นับหนึ่งสองสาม ยึดมั่นอยู่ในความดีตั้งมั่นอยู่ในความดีแล้วค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปราะคุณจะแก้ได้ค่ะในเดือนนี้ในเดือนกรกฎาเนี่ยคนราศีเมถุนแก้ได้แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยสติแล้วคุณจะผ่านไปได้และคุณจะสบายใจขึ้นก็จะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะชีวิตที่เป็นอุปสรรคแล้วปล่อยมันค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเอาออกมาขายแล้วชีวิตจะดีขึ้นหรือมาทำให้เรามีรายได้มากขึ้นทำค่ะอะไรที่สุจริตทำแต่อย่าทำอะไรที่ทุจริตเด็ดขาดถ้าคุณทำอะไรในทุจริตคุณจะถูกจับได้และคุณอาจจะกลายเป็นคนว่าต้องมีคดีความนะคะเพราะฉะนั้นตั้งสติค่ะเพื่อเพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นยึดมั่นอยู่ในความดีนะคะและคุณจะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนผลที่ทำอะไรต่างๆที่ดีงามจะทำให้คุณสบายใจขึ้น เชื่อมั่นในความดีงามค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผลมันให้ไม่ผิดตัว อันนี้ยังต้องบอกไว้เสมอ เพราะฉะนั้นคนราศีเมถุนทำบุญได้สวดมนต์ภาวนาอะไรทำไปค่ะ เน้นเลยค่ะ เรื่องการทำจิตใจให้เบิกบานและชีวิตเราจะมีทางออกค่ะ แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้ทำค่ะ แต่ถ้าช่วยเหลือใครไม่ได้ก็ทำจิตใจเราให้ดี ทำจิตใจเราให้โล่งโปร่งสบายและไม่คิดร้ายกับใคร และผลดีก็จะกลับมาหา สิ่งร้ายๆก็จะกลายเป็นดีได้ ชีวิตเราก็จะมีอิสระมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นขอให้คนเมถุนทุกคนตั้งสติและค่อยๆเผชิญปัญหาอุปสรรคทีละขั้นทีละตอนไปชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ ขอให้คนราศีเมถุนทุกคนลัคนาราศีเมถุนทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้และชีวิตพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ชาวราศีเมถุน